สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสรุปตัวเลขว่าสูตรไหนมันเข้า งวดที่แล้วก็จะมาสรุปให้อีกรอบหนึ่งครับ เรามาดูไอ้สูตรที่มันเข้าครับ เริ่มจากสูตรนี้ก่อนครับ สูตรนี้งวดที่แล้ว ผมไปเน้นให้มันอยู่ข้างบน แต่มันไม่มาครับ มันมาข้างล่าง มันมาเจ็ดแปดข้างล่างงวดนี้ได้เลขนี่ครับสามตัวเนี่ยได้สี่ห้าหกงวดนี้เด่นสามตัวเนี่ยครับสามตัวนี่ถ้าไม่มาข้างบนก็มาล่างครับสี่ห้าหกสูตรนี้งวดที่แล้วไปเล่นข้างบนมันออกข้างล่างครับเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ยดูดิงวดนี้ได้สี่ห้าหกครับสูตรนี้ใครตามสูตรนี้ก็ตามตามอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็สูตรต่อต่อไป ก็จะเป็นเอสูตรนี้ สูตรนี้งวดที่แล้ว มันมาเข้าตรงนี้ครับ ตรงนี้มันไม่ไม่มา มันมาแค่เจ็ดตรงนี้ตัวเดียวไอ้สามตัวที่ที่ที่จับคู่ไว้ให้มันมันไม่มาครับ ตรงนี้ก็มาหกเนี่ยครับตรงนี้ไม่มา ตรงนี้ก็มาแค่ตัวเดียว นี่ก็ตัวเดียว แต่ถ้าถ้าถ้าอย่างนี้มันก็จะมาสองหกตรงนี้ก็สองหกแล้วอันนี้งวดใหม่ครับ ตรงนี้มีเก้า ตรงนี้จะเป็นตัวเด่นเลย อันนี้ก็จะได้อย่างนี้ครับ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ตรงนี้ก็จะได้แบบนี้นี่ครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งสูตรนี้งวดที่แล้วมันมาตัวเดียวครับ มันไม่มาคู่ มันมาสองหกกับเจ็ดแปด อันนี้มันมาแค่หก อันนี้ก็มาแค่แปด สี่ตัวนี่งวดที่แล้วไม่มาคู่ครับ มาอย่างละตัวอันนี้งวดใหม่ นี่ครับ เก้ากับสาม ศูนย์กับหก วันนี้ก็มีสี่ตัวนะครับ งวดที่แล้วมันมาแค่หกกับแปด สองหกกับเจ็ดแปด แล้วก็ไอ้สูตรนี้ นี่ครับ อันนี้ก็ลงไปแล้วอันนี้จะมาคู่มาคู่ สูตรนี้ นี่ครับชอบตัวไหนก็ จับตัวนั้นไปครับ แล้วก็สูตรนี้ สองตัวเนี่ยมันจะมาตัวหนึ่งครับ วันนี้ศูนย์เก้า อันนี้เจ็ดกับสามก็มาสี่สาม อันนี้เก้ากับห้าก็มาเจ็ดเก้าอันนี้แปดกับเจ็ดแปด อันนี้ได้แปดกับเก้าครับ แล้วก็ไอ สูตร ตัวเดียว ที่ปกติแล้วมันจะมาเห็นไหมครับ ตัวเดียวตัวเดียวข้างล่างนะ แต่งวดนี้ งวดนี้มันได้หนึ่งใช่ไหมมันไม่มามันมาหก มันมาออกสองตัวนี่ครับเนี่ย หกมาสองตัวนี่จะมาบนตัวนึง วันนี้ได้สองกับหนึ่ง ในตรงนี้จะได้ห้า แถวเนี่ยครับ ตรงนี้ได้สอง กับหนึ่งสองตัวเนี่ยมาข้างบนตัวหนึ่ง แล้วก็สูตรนี้ นี่ครับดูเลขตัวนี้ แถวเนี่ย มันจะมาตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เนี่ยข้างล่างนะ เหมือนแล้วกับแปด วันนี้ได้หก แปดเจ็ดแปดอันนี้วันนี้ได้หก แล้วก็สูตรนี้ นี่ครับ ให้ดูฝั่งข้างๆนี่ครับนี่ อันนี้มันมาสองตัวสองตัวตลอด นี่เจ็ดเก้า ศูนย์เก้า อันนี้ห้าเก้านี่มาบน แล้วก็สี่ก็มาล่าง งวดนี้ มาบน อันนี้งวดที่แล้วก็มาบน ออกสองหก วันนี้ นี่ครับเลขสามตัวนี่ จะมาคู่นึง แล้วสูตรนี้ สูตรนี้มันเป็นสูตรใหม่ มันมีเลขเจ็ดตัวแต่ว่ามันมาสามตัวบนสองตัวล่างครับนี่ เลขเจ็ดตัวนี่ครับ นี่ครับ มันเป็นเจ็ดตัวครับแต่ว่ามันมาสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างด้วย เห็นไหมครับ มันมาทั้งบนทั้งล่างเลย มาครบบนล่าง และนี่งวดใหม่ครับ จับคู่ให้เรียบร้อย นี่ครับ นี่ครับ เจ็ดตัวนะ มาสามตัวบนสองตัวล่างครับ คลิปนี้ก็ สรุปมาให้แค่นี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เอาไว้เจอกันวันหวยออกครับ ขอบคุณครับ